หนึ่งนาทีกับกปถ.
อุบัติเหตุมักเกิดขึ้นจากการขับรถขณะฝนตก หรือพื้นถนนเปียกลื่นนั้น ส่วนใหญ่เกิดจากการขับรถชนท้าย เพราะสายฝนที่กระทบกระจกสองข้าง และบานกระจกหลังที่มีน้ำเกาะทำให้มองเห็นรถคันที่อยู่ด้านหลังได้ไม่ชัดเจน ทั้งนี้ปัญหาน้ำเกาะกระจกแม้จะแก้ไขได้ยาก แต่วิธีการขับขี่ที่เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น อย่างเช่นเพิ่มช่วงระยะห่างจากรถคันหน้าขณะขับขี่ และหันมองกระจกหลังบ่อยๆ เพื่อจะได้มองเห็นรถคันหลังที่กำลังขับแซงมา ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยลดอุบัติเหตุจากการชนท้ายได้ สิ่งสำคัญ ผู้ขับขี่ไม่ควรเปลี่ยนช่องทางในระยะกระชั้นชิด เพราะว่าการขับปาดในช่องทางผู้อื่นเท่ากับเป็นการลดระยะห่างของรถคันหลังที่ขับตามมา ทำให้พื้นที่เบรกสั้นลง ก่อนเปลี่ยนช่องทางทุกครั้ง ต้องแน่ใจว่ามีระยะห่างเพียงพอทั้งกับรถคันที่อยู่ด้านหน้า และรถคันหลังที่ขับตามมา เพื่อไม่ให้เกิดปัญหารถชนท้ายครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม